ตอนนี้เขาดาวกันได้แล้วนะครับ อีกแค่ 10 กว่าวันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียจะระเบิดนัดแรกแล้วครับ เร็วๆนี้เนี่ยมาโน่ โพลกิ้งครับจะประกาศ 23 นักเตะชุดเจอจีนกับสิงคโปร์แล้วครับ ผมขอวิเคราะห์ก่อนเลยนะครับว่า 23 นักเตะเนี่ยจะมีใครบ้างครับ ไปเริ่มกันที่ผู้รักษาประตู 3 คนนะครับ คนแรกเนี่ยผมเลือกกำพลปฐมอัคกุลครับจากราชบุรี FC ครับ โดยกำพลเนี่ยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วครับในฐานะนายทวารแชมป์ AFF ครับและพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับในเกมที่เจอกับจอร์เจียครับเขาเซฟไปถึง 14 หน ถ้าเกิดกำพลไม่ติดทีมชาติชุดนี้นะครับแปลว่ามีการเล่นกำลังภายในกันแล้วละครับกำพลเนี่ยไม่ใช่แค่ควรติดทีม แต่ว่าควรเป็นมือหนึ่งทีมชาติด้วยนะครับส่วนโกอีก 2 คนเนี่ยผมเลือกปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดครับที่เล่นได้ดีขึ้นมากในปีนี้แต่อาจจะมีจุดอ่อนเรื่องของการชอบพลาดในจังหวะใหญ่ๆครับและอีกคนเนี่ยผมเลือกสรานนท์อนุอินนะครับจากเชียงรายที่ฟอร์มสม่ำเสมอและสภาพร่างกายเนี่ยดีกว่าชัดชัยบุตรพรหมที่บาดเจ็บครับไปต่อที่แบ็กซ้ายนะครับ choice เบอร์หนึ่งเนี่ยผมเลือกธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์นะครับจริงอยู่ว่ามาโน่เนี่ยชอบใช้ธีราทรในตำแหน่งกองกลางแต่นาทีนี้เนี่ยทีมชาติไทยมีแบ็กซ้ายคุณภาพดีไม่ค่อยเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเอาธีราทรมายืนก่อนในบอลโลกครั้งนี้ส่วนตัวสำรองเนี่ยผมชอบเควินดีโรมรามจากท่าเรือ แต่ว่าเควินเนี่ยมีประวัติในการถอนทีมชาติบ่อยๆนะครับถ้าเกิดเขาไม่ยอมมาเล่นอีกในครั้งนี้เนี่ยผมก็ยอมตัดใจแล้วไปเอาพีรพัฒน์โนชยาจากแบงคอกมาแทนนะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยผมเลือกนิโคลัสมิเคลสันครับจากโอเดนเซ่ครับก็เป็นคนที่จองตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงทีมชาติไทยตั้งแต่คิงส์คัพแล้วนะครับนี่คือฟูลแบ็กที่เล่นได้ดีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับแถมความฟิตก็ยอดเยี่ยม ส่วนตัวสำรองของนิโคลัสเนี่ยผมมองไปที่นิติพงษ์เสลานนท์จากแบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่เล่นได้สม่ำเสมอช่วยสโมสรคว้าชัย 3 เกมรวดใน AFC Champions League ครับส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมี 4 คนใช่ไหมครับคนแรกเนี่ยผมคิดถึงเอลิสดอเลาะจากบาลียูไนเต็ดครับกองหลังที่สูงถึง 196 เซนติเมตรนะครับคนต่อมาคือพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนักเตะที่มาโน่เนี่ยชื่นชอบมาตลอดสุพรรณทองสงครับกองหลังวัย 28 ปีจากทาง BU นะครับก็ถือเป็น choice ที่น่าสนใจรวมถึงจักรพันธ์ไพสุวรรณจาก BG กองหลังสายบุกเป็นกองหลังแท้ๆแต่ทำประตูในลีกได้เยอะที่สุดของสโมสร BG ในขณะนี้ก็คือ 3 ประตูนะครับไปต่อกันที่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับกฤษดากาแมนครับจากชลบุรีเนี่ยก็เป็นตัวเลือกแรกๆแน่นอนนะครับเขาคือนักเตะคู่บุญของมาโน่โพกิ้งครับคือตอนแรกเนี่ยกฤษดาถูกตั้งใจจะวางไว้เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่ว่าตอนนี้ปรับมาเล่นกองกลางแล้วนะครับอีกคนนึงเนี่ยที่น่าจะติดแน่ๆก็คือวีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองนะครับจุดเด่นของวีรเทพก็คือเป็นนักเตะที่จ่ายบอลได้แม่นยำมากนะครับสารัชอยู่เย็นครับจาก BG เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดทีมชุดนี้แบบไม่มีปัญหานะครับและอีกหนึ่งคนที่น่าจะสอดแทรกได้ผมมองที่ปกเกล้าอนันต์จากแบงคอกที่ฟอร์มดีขึ้นผิดหูผิดตาในซีซั่นนี้ครับขณะที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกกับปีกเนี่ยคนแรกที่ต้องติดแน่นอนก็คือชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับนี่คือตัวรุกที่ประสบการณ์เชี่ยวกรากครับเวทีระดับนี้เราต้องมีเขานะครับส่วนอีก 2 ตัวจากเจลีกก็คือสุประโชคสารชาติจากคอนซาโดเลซัปโปโรและเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยยังไงก็ต้องติดเช่นกันนะครับคือถ้าเกิดคุณไปค้าแข้งในเจลีกได้เนี่ยคุณก็ต้องเป็นตัวจริงทีมชาติไทยได้ครับง่ายๆแบบนี้ครับส่วนอีก 2 คนนะครับที่ควรใส่ชื่อเอาไว้ครับก็คือบดินทร์ผาลาครับที่โดดเด่นมากทั้งในไทยลีกและกับทีมชาติในช่วงหลังเป็นคนแอสซิสต์ให้กับทีมชาติในเกมเจอเอสโตเนียนะครับรวมถึงรุ่งรัฐภูมิจันทึกครับจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ปีนี้เนี่ยอยู่ในร่างทองครับยิ่งเล่นยิ่งดี สามารถเอามาเป็น super sub ได้ครับขณะที่กองหน้าตัวเป้าเนี่ยถ้าเกิดธีรศิลป์แดงดาเนี่ยหายเจ็บทันเขาต้องได้ลงเป็นตัวจริงต้องถูกเรียกติดทีมนะครับต้องรอลุ้นโค้งสุดท้ายครับว่าจะหายทันหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดหายไม่ทันเนี่ยตัวเลือกของเราจะมี 3 คนได้แก่สุภชัยใจเด็ดครับดาวซัลโวไทยลีกซีซั่นที่แล้วจากบุรีรัมย์สุพนัทเหมือนตาครับที่ตอนนี้เนี่ยย้ายไปอยู่กับ OH ลูเวนในเบลเยียมและอีก choice ที่น่าสนใจก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายจากท่าเรือครับนักเตะไทยที่ยิงมากที่สุดในไทยลีกซีซั่นนี้ด้วยจำนวน 5 ประตูครับและนี่แหละครับคือ 23 นักเตะที่ผมวิเคราะห์ว่าน่าจะติดทีมชาติในฟุตบอลโลกนัดที่ไทยเนี่ยเจอกับจีนและสิงคโปร์นะครับวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้และ 21 พฤศจิกายนนี้ตามลำดับนะครับมาดูกันครับว่าจะตรงโผกี่คน และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้นักเตะชุดนี้มาครบๆเต็มๆแล้วก็จีนก็จีนเลยครับผมว่าเราสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับ